มาแล้ว อยู่แล้วครับอยู่แล้วบอกแล้วครับอยู่แล้ว เอา บอกแล้วมันต้องมีตัว นี่เลยกบยางรุงรังครับ บอกยามยามเย็นครับผม นึกว่าจะไม่มีตัวซะแล้ว เนี่ย สายปนครับสายปน เนี่ยครับหมายนาน้ำท่วม แบบนี้เลยเราตีริม ชายตลิ่งมาครับแบบนี้ แบบนี้ครับชายตลิ่งอย่างนี้ แล้วก็ออกมากัดครับ โอเคครับสุดยอดมากครับ